สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นของลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมค่ะ คลิปนี้จะเกี่ยวกับลักษณะนิสัยอาชีพ แล้วก็ราศีที่เกื้อหนุนหรือว่าส่งเสริมกัน หรือว่าราศีที่ไม่ค่อยเข้ากันได้นะคะ ค่ะ พี่เมษนะคะก็จะมีดาวอังคารนะคะ เป็นดาวประจำตัวประจำราศีนะคะ หรือประจำลัคนาเมษนะคะ หรือแทนสัญลักษณ์ด้วยเลขสามนะคะ พี่เมษจะมีลักษณะเป็นคนที่ค่อนข้างขยัน กล้าหาญ กล้าได้กล้าเสีย มุ่งมั่นใจเด็ด เดี่ยวไม่ยอม ไม่ยอมลงให้ใครนะคะ ค่อนข้างดื้อและมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากนะคะ แต่ข้อดีของพี่เมษค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่ขยัน แล้วก็เป็นคนที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งใครนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพี่เมษถ้าพี่เมษ ตัดใจหรือว่าแบบไม่สนใจอะไรแล้วก็คือไม่สนใจคือจบ อย่างเช่นความรักถ้าพี่เมษตัดสินใจว่าไม่ก็คือไม่ไม่ต้องไปง้อพี่เมษเลยนะคะ เพราะพี่เมษเป็นคนที่เด็ดขาดในเรื่องของการตัดสินใจของตัวเองอยู่แล้วค่ะ นอกจากนี้พี่เมษจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเผด็จการนะคะ ชอบควบคุมหรือบงการสักหน่อยนะคะ แต่พี่เมษจะเป็นพวกที่ชอบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความขยันของตัวเองนะคะ แล้วก็ข้อดีของพี่เมษคือเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ คิดยังไงพูดอย่างนั้นนะคะ จะแบบ ไม่ชอบเสแสร้งนะคะ เป็นคนค่อนข้างตรงค่ะ พี่เมษนะคะ ก็จะเข้ากันดีกับพี่ เมถุนนะคะ แล้วก็พี่กรกฎ แล้วก็พี่ตุลนะคะ พวกเขาเหล่านี้ก็จะค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนและสนับสนุนส่งเสริมพี่เมษให้พี่เมษเจริญก้าวหน้าในหลายๆเรื่องนะคะ แต่พี่เมษจะไม่ค่อยถูกกับ พวกสิงห์นะคะ พวก มังกรหรือพี่กันนะคะ จะค่อนข้างขัดแย้งกันบ่อยนะคะ กับพี่เมษ แล้วก็อีกอันก็คือพี่พฤษภก็จะไม่ค่อยถูกกับพี่พฤษภเหมือนกัน เพราะว่าพี่พฤษภเป็นคนที่รักความสบาย เป็นตัวไม่ค่อยยอมใคร ไม่ไม่ค่อยชอบเอาใจใคร ในขณะที่พี่เมษเป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลัก มันก็เลยจะเป็นคนที่แบบมีความขัดแย้งกันอยู่ ถ้าคบกันก็จะค่อนข้างขัดแย้ง แล้วก็ไปกันไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างชอบ ชอบเอาใจตัวเองเป็นหลักนะคะ ค่ะ อาชีพของพี่เมษนะคะ อาชีพที่เหมาะสมสำหรับพี่เมษก็คือการค้าขายต่างๆนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ ยิ่งเจ้าของกิจการที่เกี่ยวข้องกับ เหล็กหรือร้านอาหาร ร้านทอง หรือทำงานเกี่ยวกับพวก พวกเกี่ยวกับการเงินอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีสำหรับพี่เมษนะคะ เพราะพี่เมษเป็นคนขยันอยู่แล้วล่ะค่ะ เหมาะแก่การเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าเป็นลูกจ้างนะคะ แต่ถ้าอยากรับราชการก็รับราชการได้เหมือนกันในเกี่ยวกับพวก ทางด้านการเงินหรือพวกทหารตำรวจอะไรพวกนี้ก็พี่เมษสามารถทำอาชีพเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ คำพยากรณ์ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ เพราะในดวงดาวของแต่ละคนมันจะมีดาวอื่นผสมอยู่บ้างก็ทำให้แตกต่างกันบ้างค่ะ สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ